สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้กับผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ พอกันอีกคลิปหนึ่งครับ ในบรรยากาศอยู่บริเวณนะครับ สำนักงานบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน การเตรียมความพร้อมนะครับก่อน งานไลฟ์สดงานมิทติ้งนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้ออื่นที่จะถึงนี้ครับ บนเวที นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมติดตั้งระบบนะครับแสงสีเสียง ทีม lighting ทีม sound กำลังเสียระบบครับ ถือว่าเป็นเวทีนะครับ เวที loop หรือเวที นะครับในการใช้ในการไลฟ์สดนะครับ ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ความพร้อมเตรียมระบบนะครับ ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวนะครับ ในไลน์นี้นะครับที่เราได้มา เตรียมความพร้อมนะครับติดตั้ง บ่ว่าสิเป็นเวทีเล็กนะครับเวทีเล็ก ไว้สำหรับรองรับพี่น้องที่มาร่วมงานมาม่วนมาซื่นมาร่วมนะครับในงาน นะครับ มิทติ้งนะครับพบปะสังสรรค์ทีมงาน เอฟ ซี แฟนคลับกับหมอลำ ก็สิได้จัดเตรียมความพร้อมนะครับเวที รวมกันแล้วก็สิเป็นหาเวทีครับ ตอนนี้ ได้แล้วสามเวทีครับเหลืออีกสองเวที ที่ จะตั้งให้พี่น้องได้ม่วนได้ยิน เต็มที่ครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ บรรยากาศดีครับ กับสถานที่ location นะครับอยู่บริเวณสำนักงานบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับขอต้อนรับพี่น้องสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามา ในการในงาน นี่ครับกำลังจัดเตรียมอีกหนึ่งเวทีอ่ะพอแล้วครับพอแล้ว ไปเอา ขั้นสันมา ขั้นสันที่เป็นขั้นแล้วก็เสาต่างมา อันนี้
ขั้นสั่นโอ้
ขั้นต่ำ
เราตั้งสั่นสิ
แม่น
เงาคนที่ขั้นบ่
มันมีตัวใดหรือจะมีหรือจะเอาเป็น
เขียวเขานั่นขั้น
ตัวเขียว นะนี่ครับ อีกหนึ่งเวทีด้านซ้ายขวาครับ ผู้ใหญ่บ้านกำลังให้ทีมงาน ปรับ หรือติดตั้ง นะครับป้าแดงป้าอ้วนเสี่ยอ๊อก ลูกไส้
รถเสียเนี่ยนี่
โอ้
เพื่อนโอ้
ใจดีแท้ที่รัก
แม่ยัง เพื่อนน่ะ
เออ
ให้ยังกัน
ยืมรถพ่อ
เพื่อนน่ะ เอ
ยืมรถพ่อ
อเออนั่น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 
แม่สิไปร้านยี่สิบบาท
โอ้
พ่อใจดี
โอ้นั่นพ่อดิ
เอาพ่อตัวนั้น
อันนี้แม่
แม่นตัวเมื่อนั้นว่าจะขึ้นเวทีน้ำกันในนั้นพอทูนมาญาติไปซื้อๆพ่อกับแม่ก็เลยได้แยกกัน
โอ้ <laughs> พ่อและแม่พี่น้องเมื่อปาด
อย่าปาก
อย่าปากอย่าปาก เออคักเนาะเจ้าเนาะยายเจยเนาะ ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ หลังจากที่เฮาไลฟ์สดในวันที่สิบหก นะครับที่ผ่านมา มาพอกันอีก ใน อี พี นี้ครับ กับลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเก่าศิลปินใหม่ครับอย่า สิมาพบปะสังสรรค์กับพี่น้อง นะครับในงานมิทติ้งวันที่ยี่สิบห้าพรุ่งนี้ที่จะถึงครับ ทีมงานนะครับตากล้องหรือทีมงานสายซูมก็ติดตั้งระบบนะครับเป็นที่เรียบร้อย ทีมเครื่องเสียงทีม แอล อี ดี ทีมไฟนะครับหรือ Sound and Light ใช่แล้วครับ <laughs> <laughs> นี่บ่ครับ <laughs> เอาเอาขาตั้งมานำเด้อสุบเบิ่งเอาวางสุบเข้ากลางน่ะนั่นล่ะโอ้สิบ่หล่นสุบไกลดูเจ้าสุบเข้าไปข้างในบ่แม่นเอาเข้ามาข้างในนั่นล่ะเอายกขึ้นบ่ข้างเทิงนั่นล่ะตั้งขึ้นดูระดับใดดึงเข้าไปดึงไกลไป
นี่ครับ
เดี๋ยว
ดอกแป้นแป้นก็ประมาณนี้
โอเคปานฟ้อหน้าว่างก่อนโอเคนะครับ <laughs> ทางนั้นก็สายจมครับ <laughs> กำลังถ่ายคลิปคือกัน <laughs> ทำมาหากิน โอ้ร่วมด้วยช่วยกันทำมาหากิน
ว่ามันมีแต่เหล็กกัน
เออนั่นละนั่นละ
ติดนะครับ
เออเอาตัวเอาคือบ่เอาตัวมีอัน
มันบ่มีมันหมดเหรอ
เตตัวสั้นไว้บ่
มีแต่จังซี่ล่ะสิ
ตัวยาวบ่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่อันเชื่อมของอาจารย์นักดนตรี
อ๋อ
ทั้งนั้นสั้นทั้งแต่ว่าตัวอัน
เอาโอ้สายจวดมาแม่นี่กำลังติดตั้งเวทีไหมนั่นน่ะ
ยังอีกดิ
<laughs> ยิ้มอย่างเดียวเจ้าปลาแดงเจ้า
เอาได้อีกคือได้อีก
ฮะ นี่ล่ะสิเฮ็ดนี่แม่หน้าเวทีข้างหน้าอีกไหม
เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิเฮ็ดอีกเวทีซ้ายขวาเด้มันครบห้าเวทีพี่น้องจะได้มีอรรถรสเต้นอยู่ได้สุแก่
คือยาวไปละ มันมีทางสั่นเข้าไหม
นี่ เฮาเอาอุปกรณ์ที่เฮามีอยู่บ่ต้องไปเช่าเขา
บอสเดี๋ยวข้างเขามีอยู่
อืมเอาที่มีอยู่อยู่ด้านหลังมันหลายเออก็เฮ็ดต่ำบ่ได้เฮ็ดสูง
อันนี้
แต่ว่าอันนี้มันบ่มีบัดนี่มันหมดบัดมันเหลือแต่อันน้อยเชื่อมอันนี้ติดแล้วบัด
มันเบิด เดี๋ยวจะเชื่อมบ่มันมีปิ้นไหลเด้
หาดีอยู่บ่
ตัดบ่ได้มันใช้งาน
แล้วก็แล้วก็
เดี๋ยวเด้อ
ตัวนี้มันยืนมาหลาย
ตีนเป็ดเฮาก็บ่มีบัดตีนเป็ดหมดแล้วบ่
จำนี่บ่
ไปเอาขานั้นมาขาที่เป็นขานักดนตรียาวๆมาให้
อันนั้นต่ำดี
มันจะมีตัวนี้เลยนั่นน่ะตัวที่เป็นขานักดนตรีตัวเป็นเป็นตัว L อ่ะเป็นตัว L อ่ะ
นั่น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 เห็นปะ
อ่ะตัวสีน้ำเงินน่ะนั่นแหละปรับใส่แล้ว
รอโทรหาบ่
เล็กที่มี
ฮะ
บ่
ได้สองอันใหญ่
<laughs> จวด
เกิดดี
ครับเอาพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งในการเตรียมความพร้อมครับอยู่บริเวณสำนักงานบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมติดตั้งนะครับหรือเตรียมสถานที่และติดตั้งระบบนะครับบ่ว่าสิเป็นเวทีฉากแสงสีเสียงและก็เตรียมความพร้อมในการซ้อมนะครับมื้อแลงนะครับทีมงานเฮากับอาจารย์นักดนตรีแล้วก็ศิลปินนักแสดงนะครับก็จะพากันนะครับมา ซ้อมสคริปต์การแสดง และก็ฝากพี่น้องนะครับที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรนะครับเข้าในกลุ่มปิด เก้าสิบเก้า บาทบ่ว่าสิเป็นนะครับพี่น้องที่นะครับจองโต๊ะเข้ามาแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจครับนี่ผู้ละล็อกผู้ละล็อกแล้วก็พี่น้องที่ยังบ่ทันได้จองโต๊ะเด้อนะครับ ยังมีเวลาเพราะว่านะครับก็ standby ไว้ให้พี่น้องนะครับ บางส่วนนะครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เขามาชมทางช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official ครับพี่น้องเบิ่งแล้วชมแล้วก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่สิ่งดีๆกับพี่กับน้องนะครับขอให้นะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปนะครับที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้ก็คงเสียไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าก็จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ